ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องปลวกแพรอำพรรณด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ การเทรดนะคะ หลังจากที่เราโหลดแอปเทรดออกมาแล้ว แล้วก็ทำการสมัครเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเจอที่หน้านี้นะคะ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าที่เป็นกราฟเทรดนะคะ ขั้นแรกเราก็มาดูก่อนนะคะ เราจะมีบัญชีทดลองตรงนี้นะคะ มันจะเป็นบัญชีที่มีให้เราทดลองนะคะ เงิน 10,000 หรือเราจะใช้บัญชีจริงตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าแนะนำว่าสำหรับมือใหม่ให้ใช้เป็นบัญชีทดลองก่อน บัญชีทดลองจะให้เรามา10,000แต่ถ้าเราเล่นหมดหรือเงินน้อยนะคะ เราสามารถมากดรีตรงนี้ได้ มันก็จะให้เงินกลับมาที่10,000เหมือนเดิมนะคะ ก็คือเล่นหมดก็เพิ่มได้ เล่นหมดก็เพิ่มได้ แต่เงินจริงเพิ่มไม่ได้นะคะ หรือถ้าใครอยากเล่นเงินจริงนะคะ ให้มากดตรงที่การชำระเงินข้างบนนะคะแล้วก็จะมีระบบฝากเงินนะคะ ฝากเงินนี่เงินน่าจะเข้าภายใน 3 นาทีนะคะ ส่วนการถอนนี่ใช้เวลาประมาณ 10 วันถึง 15 วันนะคะ การฝากเงินเราก็มาดูว่าเขาจะให้ฝากเท่าไหร่ เราต้องการฝากเข้าไปเท่าไหร่นะคะ สมมติว่าเราต้องการฝากเข้าไป 1,000 บาทนะคะ ก็กดต่อไปนะคะทีนี้หลังจากกดเข้าไปฝากเงินแล้ว ระบบจะให้ QR code เรามาแบบนี้นะคะ แล้วก็แคปหน้าจอ QR code แล้วก็เข้าไปสแกนจ่ายในแอปแบงก์ธนาคารของเราได้เลยนะคะแต่ว่ารอบนี้เราจะมาแนะนำให้เล่นเป็นบัญชีทดลองก่อนนะคะ แล้วก็แนะนำว่ากราฟแบบนี้เนาะเวลาดูมันจะดูยากนะคะ ให้เราไปเปลี่ยนตั้งค่ากราฟให้เป็นแบบแท่งเทียนนะคะ มันถึงจะดูง่าย ให้กดเข้าไปตรงที่ 6H ข้างบนเนี่ยนะคะฝั่งขวามือนะคะ กดเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปตั้งค่าให้เป็นแท่งเทียนญี่ปุ่นนะคะ แท่งแท่งหนึ่งจะใช้เวลาประมาณ 15 วินาทีและมันจะเริ่มเป็นแท่งใหม่ให้เรานะคะฉะนั้นเราก็เอาแค่ 15 วินาทีก็พอนะคะ สั้นสุดนะคะ มันจะดูง่ายเนาะโอเค มันก็จะได้เป็นแท่งเทียนญี่ปุ่นมาแบบนี้นะคะ ขยายได้หดดูได้นะคะ กราฟเราโอเคค่ะ ทีนี้เราก็มาดูว่าข้างล่างนะคะ ข้างล่างคือเราต้องการจับเวลาเทรดของเรานานแค่ไหนนะคะมีตั้งแต่ 1 นาทีสั้นสุดคือ 1 นาทีนะคะ เราจะจับแค่ 1 นาทีก็พอ แล้วก็ฝั่งขวาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเงินที่เราลงทุนเทรดนะคะ เราต้องการเทรดเท่าไหร่นะคะสมมติว่าเราต้องการเทรดรอบละ 500 เนาะโอเค ทีนี้เราไปดูฝั่งข้างบนนะคะว่าเราต้องการเทรดของอะไรนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรง AUD JPY ตัวนี้นะคะ เราก็คลิกเข้าไปนะคะ มันก็จะมีหลายๆ อันให้เราเลือกเทรดนะคะ ว่าเราอยากเทรดอันไหน เราอยากเทรดกราฟไหนนะคะสมมติว่าเราอยากลองกราฟนี้มองแล้วโอเคกราฟนี้น่าจะได้ตังค์นะคะ แล้วก็มาเริ่มเทรดกันเลยนะคะ ข้างล่างฝั่งข้างล่างนะคะ มันจะมีกดลง กดลงคือเราทายว่า 1 นาทีต่อจากนี้ ถ้า กราฟมันลงต่ำกว่าที่ตรงที่เรากด เราก็จะได้เงินปันผลคืนมา 90% นะคะ แต่ถ้า กราฟมันอยู่สูงกว่าตรงที่เรากดนะคะ 500 ของเราก็จะเสียไปเลยนะคะ ทีนี้กดไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มารอดูนะคะ เรามาดูว่านะคะ ตรงที่เราเริ่มกดมันก็จะเป็นจุดขาวๆนะคะ จุดขาวๆ ส่วนจุดสิ้นสุดจะเป็นเส้นขาวๆนะคะ 1 นาทีมันจะไปสิ้นสุดที่เส้นขาวๆ แล้วก็ไปลุ้นกันว่าตรงเส้นขาวๆ หลังสิ้นสุด 1 นาทีเราจะได้หรือเราจะเสียนะคะ สมมุติว่าแท่งหนึ่งมัน 15 นาทีเนาะ เราอยากรู้ว่าหลังเวลาที่เรากดไปนะคะ มันเหลือเวลาลุ้นอีกกี่นาที ให้ไปกดตรงที่การซื้อขายข้างล่างนะคะ การซื้อขายข้างล่าง มันจะบอกว่าเรากำลังเทรดอะไรอยู่ อันนี้เหลือเวลา 3 วินาทีนะคะ ก็กดเข้ามาดูนะคะ โอเค ผ่านไป 1 นาทีแล้วนะคะ สรุปเมื่อกี้เราได้เงินนะคะ เดี๋ยวลองให้ดูอีกรอบนึง รอบนี้ลง 1,000 เลย โอเค กดลง น่าจะลงนะคะ มาลุ้นกัน 1 นาทีนะคะ เวลาของเราเหลืออยู่ 40 วินาทีโดยประมาณ กลับมาดูที่กราฟนะคะ โอเค น่าจะได้จะเสีย น่าจะได้อยู่นะคะ รอบนี้ หมดเวลาหรือยัง โอเค รอบนี้เราก็ได้เงินมาเหมือนเดิมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องปลวกแพรอำพรรณด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ